คุณผู้ชมคะขยะทะเลกลับไม่ได้มาจากทะเลแต่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นะคะดิฉันกำลังพูดถึงขยะที่เจ้าหน้าที่ไปพบที่บริเวณปากอ่าวตัวกอทะเลอ่าวไทยที่พบว่าบางส่วนนั้นเป็นขยะจากภาคครัวเรือนที่ไม่ผ่านการคัดแยกนี่คือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับทะเลของไทยในเวลานี้ท่ามกลางความพยายามในการจัดการปัญหาของเจ้าหน้าที่คุณภควัฒน์โฉมศรีลงพื้นที่ไปติดตามแผนการจัดการปัญหาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็ขวด ก็พอได้อยู่นะ พวกแก้ว
ถ้าพี่แกะอย่างนี้แล้วข้อมูลพี่จะเสียหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปรวมค่ะ เอาไปรวมเอาไปรวม
เหมือนอย่างตัวอย่างขยะค่ะที่ได้ขึ้นมา ถ้าเป็นถ้าเป็นขยะที่เอ่อเหมือนพวกวัสดุธรรมชาติอะค่ะ อย่างเช่นเอ่อทางจากลูกมะพร้าวใบไม้อะไรเงี้ย พอเราได้ขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะทำการคัดแยกเอาออก ไม่ได้เอาไปคิดรวมปริมาณกับน้ำหนักที่เราได้เป็นขยะค่ะ เพราะว่าถือเป็นถือว่าเป็นขยะอินทรีย์เป็นวัสดุธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกิจอย่างอื่นนะคะ ก็คือจะนับหมดเพราะถือว่าเป็นกิจกรรมจากมนุษย์ เหมือนพวกพลาสติก แก้วน้ำ ขวดแก้วคิดหมดรวมไปถึงพวกไม้ที่มันเกิดจากเรือเงี้ยค่ะถือว่ามันเป็นไม้แปรรูปอะค่ะที่มีการแปรรูปมาแล้วที่แบบว่าเกิดจากกิจกรรมมนุษย์เงี้ยเราก็จะเอามาคิดแล้วก็เอาไปนับค่ะ
เพียงหนึ่งชั่วโมงที่นักวิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง วางตะข่ายดักขยะไว้ตรงปากแม่น้ำบางปะกงมีขวดพลาสติกขวดแก้วถุงพลาสติกโฟมปะปนมากับขยะอินทรีย์ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณ แม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในแม่น้ำห้าสายของอ่าวตัวกอทะเลอ่าวไทยที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเก็บสถิติขยะจากแหล่งน้ำจืดไหลลงสู่ทะเล ใช้ตะข่ายปากกว้างห้าเมตรวางดักปากแม่น้ำไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และคำนวณกับกระแสน้ำไหลหน่วยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีศึกษาปริมาณขยะแม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลองและบางตะบูนอีกสี่สายแบบเดียวกัน ซึ่งแม่น้ำบางปะกง
เอ่อขวดแก้วหมด
ปล่อยขยะลงทะเลมาเป็นลำดับที่สองคือปีละประมาณสี่ร้อยตัน
พวกไม้ที่มันเกิดจากเรือเนี่ยค่ะถือว่ามันเป็นไม้แปรรูปอะค่ะที่มีการแปรรูปมาแล้วที่แบบว่าเกิดจากกิจกรรมมนุษย์
ส่วนหนึ่งของขยะมาจากเครื่องมือการประมง
ถึงจะเป็นลำดับที่สองจากเจ้าพระยานะคะแต่ว่าประเภทขยะที่ทางทีมวิจัยได้ได้พบนะคะว่าส่วนที่ทำให้มันมีน้ำหนักมากเนี่ยมันจะเป็นพวกวัสดุที่เป็นไม้ไม้ไผ่แล้วก็อุปกรณ์ที่มาจากเครื่องมือประมงแต่สัดส่วนที่มาจากพวกพลาสติกต่างๆหรือขวดหรืออะไรเงี้ยจะไม่ได้มีปริมาณมากเท่ากับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อันนี้คือลงลงต่ำสุด
อ่าใช่ค่ะลงต่ำสุดจะเป็นของค่ะตอนเอ่อประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ตอนห้าทุ่ม
มันก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ
การศึกษาปริมาณขยะไหลลงทะเลเป็นข้อมูลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงยกเลิกวัสดุที่ใช้ในกิจกรรมของมนุษย์
ก็ครอบคลุมทั้งห้าปากแม่น้ำสายหลัก
อย่างที่ผ่านมาไทยได้ยกเลิกการใช้พลาสติกหุ้มฝาขวดน้ำดื่มและพยายามยกเลิกนำเข้าเม็ดพลาสติกที่ปัจจุบันยังไม่สำเร็จ ยิ่งในปีนี้ข้อมูลที่ทช.รวบรวมไว้เมื่อเดือนสิงหาคมแม่น้ำทั้งห้าสายจะมีขยะไหลลงทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน จากปี หกสี่ มีขยะไหลลงทะเลประมาณ เจ็ดร้อย ตัน และแม่น้ำเจ้าพระยา มีขยะไหลลงทะเลมากเป็นลำดับที่หนึ่ง คือ หกร้อยแปดสิบ ตัน จากปีที่แล้ว สามร้อย ตัน ซึ่ง สอง ปีที่ผ่านมานอกจากขยะพลาสติกที่เป็นตัวการสำคัญในการทำลายสิ่งแวดล้อม มีการพบชุดตรวจ เอ ที เค และหน้ากากอนามัย ติดตาข่ายดักขยะอีกจำนวนไม่น้อย ภควัฒน์ ชมศรี ไทย พี บี เอส รายงาน